สวัสดีครับ ขอเสียงหน่อยแล้ว สวัสดีทุกคนนะฮะ วันนี้มาร้องเพลงไปกับริทนะฮะ นะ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  มองเธอได้แต่มองไม่รู้จ้องทำไม มันไม่เข้าใจเลยสักที หลายครั้งที่ในตาไปก็เจ้าคนดีผู้ชายที่อายผู้สงสัยอยากรู้ใจจริง ว่าเธอ คิดยังไง หากรัก ทักทายก่อนที่มาอย่าทำฉันเขินแบบนี้ One two three อ่ะชอบกันจีบเลยชอบกันจีบเลยเซ่ ยอมให้จีบเลยยอมให้จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อนเอาในใครคิดถึงนี่ขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยเลย น่ารักมากเลย นะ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  oh yeah ฉันจะเข้าไปเองไม่มัวแต่เกรงแต่ร้อนร้อน ดังๆ เยี่ยมยอดอยากรู้ใจจริง ว่าเธอ คิดยังไง หากรัก ทักทายก่อนได้ไหม อย่าทำฉันเขินแบบนี้ One two three อ้าว ชัวร์ชัวร์ ยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อน ตรงกลางครับข้างซ้ายครับข้างขวาครับข้างบนครับขอเสียงกรี๊ดดังๆพร้อมกันหน่อยแล้ว ขอบคุณมากครับ อยากรู้ใจจริง ว่าเธอ คิดยังไง หากรัก ทักทายก่อนได้ไหม อย่าทำฉันเขินแบบนี้ ชอบกันจีบเลยชอบกันจีบเลยเซ่ ยอมให้จีบเลยยอมให้จีบเลยนะยอม เข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อน ช่วยร้องหน่อยแล้ว ชัวชัว ยาฮาฮา ชัวชัว วอนเธอทำก่อนนะช่วยหน่อยเธอนะช่วยหน่อยเธอนะขอใจเธอก่อนนะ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 โอ้โอ้นะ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 โอ้ yeah เออ พอละมั้ง แหม รู้นะว่าคิดถึง ขอสวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการก่อนสวัสดีครับ วันนี้มา ระยองฮิ เป็นยังไงบ้างครับไม่เจอกันนานแล้วหรือเปล่าในพี่น้องชาวระยองนะครับใครเป็นคนระยองแท้ๆขอยกมือหน่อยนะฮะ ใครเป็นคนระยองแล้วเคยมาตามงานริทที่ระยองบ้าง เริ่มยกมือน้อยลงริทไม่มานานแค่ไหนแล้วอ่ะ เท่าไหร่นะ4 ปี เฮ้ยจริงเหรอ เกือบ5 ปีเหรอ ไม่ได้มาระยองนานมากเลยนะคือ โอ้ ฮะ ไปหาริทแทน ผัดตากันครับผัดตากัน มาหาริททุกงานนะครับของริท4 ปีมาครั้งหนึ่ง รู้สึกแฟร์ดีนะฮะ ก็นะครับก็ไม่ได้มาระยองนานมากเหมือนกันนะครับดีใจมากวันนี้ที่ได้กลับมาระยองอีกหนึ่งครั้งนะครับถ้าเกิดเหมือนนึกภาพกลับไปตอนนั้นที่มาระยองเหมือนจะเป็นช่วงสมัยออกมาใหม่ๆใช่ไหม ยังมีเพลงอยู่แค่ประมาณ 2-3 เพลงใช่ไหมฮะตอนนั้น ตอนนี้ก็มีเพลงมากขึ้นนะครับเป็น4 เพลงแล้วครับตอนนี้ ฮะ มันไม่ถูกหรือเปล่า คือก็มีเป็น10อยู่แต่เลือกมาร้องแค่แบบไม่กี่เพลงเท่านั้น เพลงก็เยอะ อัลบั้มก็มี คอนเสิร์ตก็โดน โถ่เอ้ยผลงานเยอะจริงๆเลย นะครับวันนี้นะครับมาเจอกับริทนะครับในงาน AEON Thanks Day 2017 นะครับ 2017 นะครับวันนี้นี่อยากจะบอกว่าทั้งงานเขาเนี่ยนะครับมีโปรโมชั่นมากมายนะ ใครอยากซื้อใครอยากผ่อนใครอยากกู้สามารถมาที่วันนี้ได้เลยนะครับดอกเบี้ยเขาถูกมากนะครับ 0% ถึง 0.89% อะไรนะ ขอบัตรประชาชนหน่อยอ๋อจะซื้อของมาให้ริทเหรอ เอาบัตรพี่ไปสมัคร โถ่เอ้ยริทมีแล้ว มีแล้วมีแล้วมีแล้ว ริทมีบัตรแล้วนะฮะบอกว่ามีก็มีสิอย่าเถียง0% นี่คือแบบว่าเรียกว่า ไม่มีดอกเบี้ยคุณอย่าเรียกว่าคิดดอกเลยคิดว่าทยอยจ่ายดีกว่านะฮะไปคุยกับเขาเองนะครับอยากได้อะไรนะฮะเฮ้ยมีแพลนว่าอยากจะซื้อสร้อยคอทองคำให้ริทอยากจะซื้อ ตู้เย็นตู้ใหม่ให้ริทที่บ้านริทแอร์ไม่เย็นหรือเปล่าอะไรเงี้ย มอเตอร์ไซค์ริทก็ขับมอเตอร์ไซค์ได้มอเตอร์ไซค์ยังไม่มีพอดีเลย ขับแต่ซุปเปอร์คาร์ทุกวันเนี้ย แล้วแบบ ถ้าคนเขาไม่รู้จักนี่เขาจะหมั่นไส้เลยหรือเปล่าครับเนี่ย นิดล้อเล่นนะครับที่พูดมาต้องกลั่นกรองนิดนึงนะครับว่า ไม่ค่อยเป็นความจริงนะฮะ หารพันโถดูถูกนิดไปแล้ว หารแสน นะ นะครับวันนี้ก็บรรยากาศตรงนี้คือกันเองนะใครอยากถ่ายรูป ก็ถ่ายอยู่ตรงนั้นแหละนะครับ ฮะ อ๋ออยากขึ้นเลยเหรอไม่หมายถึงว่าใครอยากพูดคุยอะไรกับริทอยากส่งเสียงขึ้นมาโวกเวกโวยวาย บ้าคลั่งอาละวาดอะไรฟาดงวงฟาดงาได้หมดเลยนะอยู่กับริท ฮะไม่ได้เหรอไม่ได้ มีงวงแต่ไม่ฟาดใช่ไหมฮะ ล้อเล่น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 เอาป้ายตัวอามาก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะกลายเป็นเอียงริท วันนี้นะครับอยากจะบอกว่าจริงๆเนี่ย เขาให้ริทมาร้องเพลงแค่4เพลงเองนะครับค่อนข้างน้อยนะครับแต่ว่าก็จะพยายามพูดคุยกับทุกคนนะครับให้มันนานๆที่สุดละกันเนาะโอเคไหมก็ถือว่าใครมีอะไรแบบอยากคุยกับริทก็ตะโกนขึ้นมาเลยถามไปเลยนะสารทุกข์สุขดิบของริทนะครับอะไรที่ริทตอบได้ก็ตอบนะครับ อย่างน้องๆที่มาวันนี้ก็โดดเรียนมาใช่ไหมนะครับ ไม่ได้โดดใช่ไหมเพราะวันเสาร์อาทิตย์ทำไมใส่ชุดนักเรียนล่ะครับ อ๋อชุดเล่นหนูหมดค่ะ ฮะ บอกแม่ว่ามาเรียน เคยทำ แหมผู้มีประสบการณ์นะครับ ป้ายไฟทั้งหลายเคยทำแน่ๆนะครับแบบนี้ทำไมใส่ชุดนักเรียนมาครับ ไปค่ายที่ชลบุรีมา แล้วก็เลยโดดค่ายมาที่นี่มาหาพี่ฤทธิ์ ใช่ด้วย น้องเป็นคนซื่อมากนะครับ แต่น่ารักมากพี่ชื่นชมจากใจเลยนะครับ แต่ทีหลังก็ไม่ต้องทำอย่างนี้ก็ได้นะครับคุณครูก็จะเกลียดพี่เอานะฮะ ตอนนี้คุณครูจับได้แล้วนะครับเพราะคุณครูก็ดูไลฟ์ของที่นี่อยู่เหมือนกัน <laughs> คุณครูก็บอกครูก็แอบโดดเวลางานมาดูไลฟ์นิดเหมือนกันอะไรเงี้ยเห็นลูกศิษย์เราพอดีเลยอะไรเงี้ยฝากถ่ายรูปด้วยสิอะไรเงี้ย ไม่ใช่เนาะ อ่ะร้องเพลงดีกว่าพูดเยอะแล้วนะครับเพลงต่อไปที่จะร้องนะครับก็ถ้าเกิดเป็นแฟนคลับที่ตามงานริทบ่อยก็คงได้ยินทุกงานนะครับแต่ว่าวันนี้มาที่ระยองไง4 ปีไม่ได้มาแล้วคนระยองไม่เคยได้ฟังนะครับก็เลยเอาเพลงนี้มาร้องให้คนระยองฟังทุกอย่างมันมีเหตุผลในตัวของมันนะครับ ไปเรื่อยนะครับริทนะฮะตอนนี้ไปฟังเพลงนี้กันครับแพ้ทางครับ